วันนี้มาแนะนำหุ้นหนึ่งตัว หุ้น UPA บริษัทนี้ทำเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตไฟฟ้า พลังงานน้ำนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อน พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พีโน่ฮิลล์ ที่ปากช่อง นครราชสีมา และธุรกิจกัญชาเพื่อการแพทย์ ในปี หกห้า เริ่มมีผลกำไรเป็นบวก และมีแนวโน้มกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราคาปัจจุบันยังน่าสนใจซื้ออยู่ ตัวนี้จะเป็นหุ้นเทิร์นอะราวด์ตัวต่อไป จากการรับรู้รายได้ที่ลงทุนไปในธุรกิจพลังงานไฟฟ้า ผลการดำเนินงานดีขึ้นเรื่อยๆ การเข้าซื้อหุ้นตอนนี้ยังอยู่ในราคาที่ไม่แพงมากเกินไป และกราฟมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย เริ่มรับรู้รายได้และเริ่มมีกำไรเพิ่มขึ้น